ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่มนุษย์พยายามควบคุมมากไปกว่าชีวิตและความตาย และหนึ่งในเครื่องมือทรงพลังที่สุดที่มนุษย์ใช้เพื่อควบคุมสองสิ่งนี้ก็คือ ยาเม็ด สิ่งเล็กๆ ที่กลืนลงไปในไม่กี่วินาที แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ สงครามศรัทธา ความเจ็บปวด และความหวัง วันนี้เราจะย้อนรอยประวัติศาสตร์ของยาเม็ด จากรากไม้ในป่าโบราณ สู่แคปซูลในร้านขายยา จากหมอยาพื้นบ้าน สู่บริษัทยายักษ์ใหญ่ จากยารักษาโรค สู่ยาที่ควบคุมอารมณ์ ความรู้สึก และแม้แต่ความคิดของเรา ก่อนจะมีแพทย์ ก่อนจะมีวิทยาศาสตร์ ก่อนจะมีภาชนะพลาสติกที่บรรจุแคปซูล มนุษย์เคยเอารากไม้บดผสมกับน้ำ เคี้ยวใบไม้ ดูดหินเกลือ บดเปลือกไม้ หรือลนไฟสมุนไพรเพื่อบรรเทาความเจ็บ อียิปต์โบราณบันทึกตำรับยาไว้ในกระดาษปาปิรุส ชาวจีนใช้รากโสมและโสมคน ชาวอินเดียพัฒนาตำรับอายุรเวท ชาวกรีกและโรมันมีฮิปโปเครติสและกาลีนอส วางรากฐานทางแพทย์แผนปัจจุบัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันในทุกวัฒนธรรมคือ ความเจ็บป่วยถูกมองเป็นคำสาปหรือผลจากบาป หรืออำนาจจากเทพเจ้า เพราะมนุษย์ยังไม่เข้าใจกลไกของร่างกาย และยายังเป็นเรื่องของศรัทธามากกว่าวิทยาศาสตร์ ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่เยอรมนี นักเคมีจากบริษัทบาเยอร์ชื่อว่าเฟลิกซ์ ฮอฟแมน สังเคราะห์สารที่ชื่อว่าแอสไพรินได้สำเร็จ นั่นคือยาเม็ดชนิดแรกในโลกที่ออกฤทธิ์ลดไข้ บรรเทาอาการอักเสบ และลดอาการเจ็บปวดได้จริง การถือกำเนิดของแอสไพรินเปลี่ยนเกมของวงการแพทย์ไปตลอดกาล เพราะมนุษย์เพิ่งค้นพบว่า ความเจ็บปวดก็มีสูตรเคมี และสามารถยับยั้งมันได้ ต่อมาไม่นาน โลกก็เจอกับยาปฏิชีวนะ โดยเฉพาะเพนนิซิลลิน ที่ช่วยให้มนุษย์รอดจากแบคทีเรียร้ายแรงนับล้านชีวิต ยาไม่ใช่แค่ช่วยรักษา แต่เริ่มเอาชนะความตายได้บางส่วน สงครามโลกที่หนึ่งและสองเป็นช่วงเวลาที่ความตายกระจายตัวทั่วโลก และยาก็กลายเป็นอาวุธลับในรูปแบบใหม่ ยาแก้ปวดแรงๆ อย่างมอร์ฟีนถูกใช้ในสนามรบ ยากระตุ้นสมองอย่างแอมเฟตามีนถูกใช้ในทหารเพื่อตื่นตัว ยาปฏิชีวนะถูกพัฒนาแบบสายฟ้าแลบเพื่อรักษาทหารที่บาดเจ็บ บริษัทยาเติบโตจากทุนสงคราม หลังสงครามจบ ยาเหล่านี้ถูกนำมาดัดแปลง กลายเป็นยาเม็ดที่ขายในเชิงพาณิชย์ และอุตสาหกรรมยาก็ถือกำเนิดอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อเราพบว่าเคมีควบคุมร่างกายได้ ก็เริ่มมีคำถามต่อไปว่า แล้วควบคุมจิตใจได้ไหม โลกยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ เห็นการพัฒนายาจิตเวชอย่างใหม่ เช่น ยาแก้ซึมเศร้า ยาเพิ่มสมาธิ ยาคลายเครียด ยานอนหลับ ยาแรงที่ควบคุมอาการทางจิต แต่ในขณะเดียวกัน ก็เกิดคำถามเรื่องจริยธรรมและการพึ่งพิงยา เราใช้ยาเพื่อรักษา หรือใช้เพื่อหนีความเป็นจริงกันแน่ บางคนใช้ยารักษาโรค บางคนใช้ยาเพื่อระงับชีวิต ยาคุมกำเนิดเปลี่ยนสถานะของผู้หญิงทั่วโลก ยายืดอายุช่วยให้ผู้ป่วย เอช ไอ วี อยู่ได้เหมือนคนทั่วไป ยาต้านมะเร็งชะลอความตายได้นานขึ้น ยาอายุวัฒนะถูกวิจัยเพื่อให้ตายช้าลง ยาเสริมฮอร์โมนทำให้คนข้ามเพศเข้าถึงร่างกายใหม่ มนุษย์จึงไม่ได้ใช้ยาแค่รักษา แต่ใช้ยาเพื่อกำหนดตัวตนและออกแบบชีวิต ในวันนี้มนุษย์กินยาเม็ดมากกว่าทุกยุคสมัย แต่ก็เจ็บปวดมากกว่าทุกยุคสมัย บริษัทยาใหญ่กลายเป็นมหาอำนาจ ยารักษาโรคหายากมีราคาหลายแสนบาทต่อเม็ด การตลาดยาครอบงำระบบแพทย์ และบางทีเราก็ลืมไปว่า สุขภาพเริ่มจากวิถีชีวิต คำถามคือ เรากำลังเยียวยาตัวเองอยู่จริง ๆ หรือแค่ติดยาที่ควบคุมเรา ในที่สุดแล้ว ยาเม็ดเป็นเหมือนแคปซูลแห่งความหวังของมนุษย์ บางเม็ดให้ชีวิต บางเม็ดเปลี่ยนโชคชะตา บางเม็ดให้มีลูก บางเม็ดให้ตายไวขึ้น บางเม็ดให้ตื่น บางเม็ดให้หลับ ทุกเม็ดสะท้อนให้เห็นว่า มนุษย์ไม่ได้แค่กินยา แต่กำลังควบคุมธรรมชาติ และหล่อหลอมอนาคตของตัวเองผ่านมัน คำถามคือ เราควบคุมยา หรือยาควบคุมเรา